อยากให้ถึงวาระได้ทาย ที่ผู้ทรงค่าพระใด หัวใจร้องไห้ แต่ทำไมต้องเดินโลก แพ้ใจพี่ แพ้ใจ ที่รักคนอื่น ห่างจากแรง
เยาวชนพุทธวิถี เรียนดีหลายภาษา ชุมชนร่วมกันพัฒนา น้อมรับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สวัสดีครับ กับผมเด็กชายวรวุฒิ พนมศิลป์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ
Ladies and gentlemen, the board of directors at ศรีคีรีมาศวิทยา School. On behalf of the ศรีคีรีมาศวิทยา School, we welcome all of you with great pleasure. First of all, I would like to introduce my school as follows. There are twenty-five teachers, three hundred and fifty-four students, and there are many learning sources at my school for
是ศรีคีรีมาศวิทยา学校诸位班的学生，今天我谨代表转角学习汉语的学生对大家表示热烈的欢迎和衷心的感谢。下面请你恕我为大家介绍我们โรงเรียนศรีคีรีมาศวิทยานะคะ ดิฉันจะมากล่าว ถึงธนาคารโรงเรียนศรีคีรีมาศวิทยาของเราค่ะ โรงเรียนศรีคีรีมาศวิทยาของเราได้เปิดธนาคารโรงเรียน ใน วัน สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราได้
ประถมก็ทำได้ค่ะ โรงเรียนศรีคีรีมาศวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง
ก็เป็นโครงงานที่สานต่อความดีจากรุ่นพี่มา ห้า ปีแล้วนะคะ และปัจจุบันนี้เราก็แก้ไขนักเรียนมีพฤติกรรมเสี่ยงด้านชู้สาวและด้านยาเสพติดนะคะ ก็มีกิจกรรมดังนี้นะคะ ไปเยี่ยมคนชรานะคะ พวกเราก็ไปเยี่ยมคนชราที่มีฐานะยากจนตามชุมชนต่างๆนะคะ พวกเราก็ไปบีบนวดให้ความสุขเล็กๆน้อยๆกับคุณตาคุณยาย ไปช่วยกันทำความสะอาดบ้านอย่างเช่นล้างห้องน้ำนะคะ ก็นี่ก็เป็นกิจกรรมที่มีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ ค่ะแล้วเราก็ยังได้ส่งข้อมูลของคุณตาคุณยายที่มีฐานะยากจนให้กับพัฒนาสังคม และตอนนี้พัฒนาสังคมก็ได้ลงมาช่วยเหลือมากกว่า ห้าสิบ รายแล้วค่ะ แล้วก็อานิสงส์การทำความดีของพวกเรานะคะ พัฒนาสังคมก็ได้ลงมาช่วยเหลือเด็กกำพร้ามากกว่า ห้าสิบ รายแล้วค่ะ